สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยบีสวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกสุดยอดรถถังสัญชาติไทย รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก T ห้าสิบหก Thailand Tank บอกเลยว่าแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าของจริงไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ ตัวรถถัง สองพันยี่สิบหก T ห้าสิบหก มาในดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวดุดันตามสไตล์รถถังยุคใหม่โครงสร้างหลักผลิตจากเหล็กเกรดพิเศษผสมคอมโพสิตกันกระสุนระดับสูง น้ำหนักรวมตัวรถอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ตันทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และรับแรงปะทะจากกระสุนเจาะเกราะขนาดใหญ่ได้สบายๆ จุดเด่นอีกอย่างที่ต้องพูดถึงก็คือ ป้อมปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ Smoothbore Cannon รองรับกระสุนหลากหลายชนิดทั้ง High Explosive Armor Piercing และ เอ ที จี เอ็ม ซึ่งสามารถยิงได้แม่นยำสูงในระยะไกลกว่า สี่พัน เมตร มาพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบ Fire Control System รุ่นใหม่ล่าสุดช่วยให้ล็อกเป้าหมายได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน เครื่องยนต์ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนเรียบได้ถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งในพื้นที่สมบุกสมบันแบบออฟโรดได้อย่างคล่องตัว กับระบบกันสะเทือนแบบ Hydropneumatic Suspension ปรับระดับความสูงต่ำได้ตามสภาพเส้นทาง เรื่องระบบป้องกันตัวเองก็น่าสนใจมากครับ สองพันยี่สิบหก T ห้าสิบหก มาพร้อมกับ Active Protection System หรือ APS รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถ พร้อมทั้งระบบ Smoke Grenade Launcher รอบคันที่สามารถปล่อยม่านควันป้องกันตัวในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันที ภายในรถก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดครับ คอนโทรลเป็นจอดิจิตอล full screen มีระบบกล้องมองรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบ Night Vision และ Thermal Imaging สำหรับการรบกลางคืนตำแหน่งพลขับ พลปืนและผู้บังคับการนั่งได้อย่างสะดวกสบายมีระบบปรับอากาศครบครัน ราคาค่าตัวของเจ้า สองพันยี่สิบหก T ห้าสิบหก Thailand Tank คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทต่อคันถือว่าไม่แพงเลยถ้าเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ให้มา บอกเลยว่ารถถังไทยรุ่นนี้พร้อมรับมือได้ทุกสมรภูมิ ทั้งการป้องกันประเทศและการใช้งานร่วมกับกองกำลังต่างประเทศ ถ้าชอบรถถังไทยสายพันธุ์ดุแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออโต้ไทยบีสของเราด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะพาไปดูยานยนต์ทางการทหารหรือรถยนต์สายโหดรุ่นไหนอีก รอติดตามกันให้ดีๆสำหรับ